กินกับตำบักหุ่งพี่น้องครับ ข้าวเช้า ข้าวเที่ยง พี่ครับโอ้ย มีแต่เนื้อล้วนๆเด้อพี่น้องครับเนี่ย อ่าเฮ็ดเองกับมือทุกอย่างเลยมื้อนี้ กล่องฟืน โอ้ หม่องผมสิเข้าดาวแล้วพี่น้องครับ แปดโมงห้าสิบหกนาทีครับผมเข้าง่าย จวดจาดกับตำบักหุ่งใส่มะกอกเผ็ดๆลมว่อยๆครับพี่น้องครับบรรยากาศ อยู่ข้างบ้านนี่เองครับพี่น้องครับ ได้หยังมาฝากมาตอนคุณผู้ชมมื้อนี้ อ่ะพี่น้องครับ สองหีบพี่น้องครับ นี่ครับหีบหนึ่ง เห็นหน้าปกจังน้อยกันพี่น้องครับ อ่ะพี่น้องครับ แซ่บๆ บ่เบิดดอก กินเบิดนี่ก็ บ่แม่นบ่าวมัดพี่น้องครับ สไตล์บ่าวมัดก็คือ มันบ่แม่นน้อยๆเด้พี่น้องกินบ่เบิดเด้อครับ นี่ครับ เอามาวางโชว์ไว้ให้ดูดีนะครับ เบิ่งได้หลายนะครับ เป็นส่วนกินนะครับสำหรับผู้เบิ่งเนาะ แต่อยู่ข้างนอกอย่าหลายเด้อพี่น้องครับ เอ้ยจะเป็นหนาวครับพี่น้องครับ มื้อคืนกับหุ่มบ่หุ่มสามผืนคือเอาครับพี่น้องครับ เอ้ยทดทดถอยลงมา เมื่อเมื่อวานเมื่อก่อนนี่สี่ผืน มื้อนี้ลดลงมาเหลือสาม ผมใหญ่ขึ้นมาตกใจนะครับโอ้ยผ้าห่ม <laughs> มาพี่น้องครับ คำใหญ่ๆ คุยได้หลายโหลดตำบักหุ่ง โอ้หอมมะกอกใส่ใบกระเทียมสดพี่น้องครับ โอ้เห็ดพะโล้เนาะเอ้า อืม สวัสดีครับพี่น้องครับ โอ้ ครับ แซ่บหลายเริ่มกลืนเรื่อง เออ ข้าวที่ติดคอเลยพี่น้องครับ หนาวหลาย ข้าวเหนียว อืม เข้ากันมากเลยพี่น้องครับ ที่แรกว่าสิเฮ็ดเจียวบอง ก็สิเข้ากันคือเก่าครับคือเก่าครับ อืม อืม ลมหนาวครับพี่น้องนะ มันเป็นลมเย็นนี่ลมหนาว โอ้ ปลาปลาปลาข้อตัวนี้สองโลกว่าเลยพี่น้องครับ ตัวใหญ่ครับ อืม ปลา สาเก่าแก่ สาก็เจ้ามันติดทาง หม่องผมไปถ่ายถ้ำนั่น ถนนหนทางอยู่หม่องนั้นล่ะพี่น้อง ใต้สะพานหนองจอก ปลาสาเก่าก็เจ้า ว่าลมตีตึงๆมาอีกแล้วพี่น้อง ทีมไทยสบานพี่น้องครับ บ่เบิดดอก อืมตากแห้ง ตากแห้ง ปิ้งเตาถ่านแล้วมั้ง หอมมื้อเช้า ข้างบ้านมันถามว่าเฮ็ดหยังเนาะบ่าวมัด ปิ้งปลา โอ้ อ๋อขี้ฝุ่นก็ตายแล้วครับ อืม ฝุ่นไหม้ อืม ผักหลายอยู่พี่น้องครับ บ่เก็บมื้อนี้ กินแต่ผักสุขาบสุขาบหลายก็ บ่ไหวพี่น้องครับ นี่ครับ อืม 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 หนาวอีกแล้วพี่น้องครับ <laughs> ขอบคุณพี่น้องครับผม ปิ้งปลาคอพี่น้องครับเนาะอ่ะแซ่บครับ ตำ บักคุงแล้วก็ ใส่มะกอก เข้ากันพอดีพอดี กินปลาแห้งนะครับเนาะ ปลาคอย่างดี โอ้ครับพี่น้องครับขอบคุณหลายๆครับพี่น้องครับอยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนเด้อ บ่ได้กินน้ำเบิ้งให้เบิ้ง อยู่ในตู้เย็นพุ่นละเอ้า จบเลยครับพี่น้องครับ
ไข่ไก่นะครับ
ใกล้ปีใหม่แล้ว อยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนนะครับเด้อมีโชคมีลาภกัน ขอบคุณครับ
ไข่ไก่แสนอร่อยครับ ไข่ไก่ครับไข่ไก่ครับ ไข่ไก่แสนอร่อยครับ
คนขายไข่หนาว
ไข่ไก่ครับ
อืม
ไข่ไก่ไข่ไก่ครับไข่ไก่ครับ
ไข่แบบเขาเนาะ